อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ ตามความรู้สึกตัวทั่วพร้อมน้อมจิต ระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยนะ เอ เตเต ภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมมันชิมาปฏิป ตถาคเตนะอภิสัมพุท จักขุกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายนิพพานายะสังวันตติ ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางไม่เข้าไปใกล้ที่สุดสองอย่างเหล่านี้อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพานกาตมาจะสา กเวมันชิมาปฏิปทานตถาคเตนะอภิสัมพุท จากขุกรณียาณกรณีอุปสมายะอภิน โพธายนิพพานายสังวันตติ ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางนั้นเป็นไฉน อายเมวะอริโยอันทังคิโกมัคโคไสยทิทางสัง สัมมาวาจาสัมมากัมมัน สัมมาอาชีวสัมมาวา สัมมาสติสัมมาสมาธิข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางคืออริยมรรคการประกอบด้วยองค์แปดนี้แล ซึ่งได้แก่ความเห็นชอบความดำริชอบวาจา การงานชอบเลี้ยงชีพชอบเพียรชอบระลึก ตั้งใจชอบหยังโคสาภิกขเว ปฏิปทานตถาคเตนะอภิสัมพุทธ กรณียานะกรณีอุปสมายะอภิน สัมโพธายนิพพานายสังวัตติ นี้แหละคือข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางนั้นอิทางโคปนภิกขเว ชาติปิทุกขาชรามปิทุง มรณัมปิทุกขังโสกปริเทกโทมนาสุปายาสาปิทุง อาปิเยหิสัมปโย ปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิชังนลภติตัมปิทุง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ภิกษุทั้งหลาย อันประเสริฐคือทุกข์นี้แหละคือความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ความประสบกับสิ่งอันไม่เป็น ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นแม้นั้นก็เป็นทุกข์ว่าโดยย่อความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์อีทางโคปนาภิกขเว โกโนมภวิกานันทิราคสหคตาตตระตตราภินันทิเนเสยติทางกามตันภวตัณหาวิภวตัณหา ก็ความจริงอันประเสริฐคือ แห่งทุกข์นี้แหละคือตัณหาอันทำให้มีภพใหม่ประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ แก่กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจ โยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรธ จาโคปฏินิสาโคโมเตนาลโย ก็ความจริงอันประเสริฐคือความดับทุกข์นี้แลคือความดับด้วยการสำรอกโดยไม่เหลือความสละความวางความปล่อยความไม่อา อิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธ ปฏิปทาริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคไสยติ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ มากัมมันโตสัมมาอัน สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิก็ความจริงอันประเสริฐคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นี้แล คืออริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดประการซึ่งได้แก่ความเห็นชอบ วาจาชอบการงานชอบเลี้ยงชีพชอบเพียร ระลึกชอบตั้งใจชอบดูบทนี้ก่อน นะเราไปดูที่ตัวตัณหา นะยายังตัณหาโปโนภวิกา นะแปลว่าทำตัณหาที่จะทำให้มีภพใหม่ นะ แปลว่าการมีมีแล้วมีอีกนะ นะโปโนภวิกา มาจากคำว่าปุณะเนี่ยนะ นะ ทำให้มีภพใหม่แล้วก็ประกอบ นะ ด้วยความกำหนัดนันทิราคะสหคตาเนี่ยนะ หรือภาษาไทยเราชอบนำมาทับศัพท์สหรคตด้วย ความกำหนัดนันทิราคะคือความ ติดอยู่ในความเพลิดเพลิน นะความยินดีความพอใจนะ นะตัตราพินันทินีนะเพลิดเพลินยินดีในอารมณ์นั้นๆหรือเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆตัตระตัตราแปลว่านั้นๆเนี่ยนะ อภินันทินี นะท่านแปลว่าเพลิดเพลินยิ่งนักนะ อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ นะ ทีนี้เราก็มาดูจิตของเราเองนะเวลามันเพลิดเพลินในอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ที่กระทบเข้ามามันไปสร้างความรู้สึกว่า มันมีตัวมีตนอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งมีความมีความเป็นอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง นะอันนั้นแปลว่ามันไปสร้างภพใหม่อย่างเงี้ยนะในความหมายอย่างนี้ นะแต่นี้พอมันไปสร้างภพก็แปลว่ามันจะต้องมีผู้ที่อยู่ในภพนั้น ก็เกิดความรู้สึกว่ามีตัวกูของกูขึ้นมาแล้วก็เลยเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ก็คือ มีความมีกูที่กำลังเกิดนะมีกูเกิดกูแก่กูเจ็บกูตาย กูประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักกูพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักกูปรารถนาอะไรแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจอย่างนี้เป็นต้น ในความรู้สึกว่ามีกูกำลังเป็นอะไรอยู่นี่แหละเขาเรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ซึ่งโดยธรรมชาติของมัน นะมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่แล้วนะพอไปยึดมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเพื่อไม่ให้มันเปลี่ยนแปลงมันก็ทุกข์ขึ้นมาแค่นั้นเอง นะทีนี้ความดับทุกข์คืออะไร นะคือการสำรอก โดยไม่เหลือนะอเสสะไม่มีส่วนเหลืออเสสะวิราคะนิโรโธ นะ จาอันนี้เขาเรียกว่าสำรอกโดยไม่เหลือนะ จาโคความสละปฏินิสสักโคความวาง มุตติความปล่อยอนาลโยความไม่อะไรหรือไม่มีที่อยู่ให้กับตัณหาอนาลยะนะแปลว่า ไม่มีที่อยู่ นะหรือไม่อะไรเรามาแปลทับศัพท์ว่าไม่อะไร นะไม่อะไรอะไรไม่อะไรอาวรณ์กับไอ้ความรู้สึกว่ามันเพลิดเพลินยินดีพอใจอะไรทั้งหลายนั้น นะ วันเวลามีสภาวะอะไรเกิดขึ้นอย่าปล่อยให้จิตไปหลงเพลิดเพลินยินดีพอใจโดยเฉพาะสภาวะในฝ่ายบวกทั้งหลายเนี่ย นะแล้ววิธีการทำยังไงก็คือการเจริญมรรคนะ อิทังทุกขังอริยสัจจันทิเมภิกขเวปุเพ นันโนสุเตสุธัม สุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปา อุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิเพียงสุทางหลายจากสู่ญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรม ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้คือ อันประเสริฐคือทุงตังโคปนิทางทุกขังอริยสัจ ปริญญายันติเมภิกขเวปุม สุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัน อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิความจริงอันประเสริฐคือทุกข์นั้นควรรู้ตังโคปนิทางทุก จังปริญญาตันทิเมภิกขเวปุ โนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปา อุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิความจริงอันประเสริฐคือทุกข์นั้นเรารู้แล้วอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจขเวปุเพนโนสุเตสุธัม ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวนทปาทิอาโลโกอุทปาทิเพียงสู่ทางหลายจากสู่ญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้คือความ คือเหตุแห่งทุกข์ตังโคปนิทัง อริยสัจจังพหาตาพันติเมภิกขเวปุเพนโนสุเต สุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปา โก อุทปาทิความจริงอันประเสริฐคือเหตุแห่งทุกข์นั้นควรละเสียตังโคป อริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุ อนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณ อุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอา อุทปาทิ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุแห่งทุกข์นั้นเราได้ละแล้วอิทังทุกขนิโรธอริยสัจ ภิกขเวปุเพนโน อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิเพียงสุทั้งหลายจากสู่ญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราใน ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้คือ ประเสริฐคือความดับทุกข์ตังโคปนิทางทุกขนิโรธ อริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมภิกขเว อนันโนสุเตสุธัมเมสุจัง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา เวียชาอุทปาทิอาโลโกอุทปา ความจริงอันประเสริฐคือความดับทุกข์นั้นควรกระทำ ตังโคปนิทางทุกขนิโรธ จิกตันติเมภิกขเวปุเพ นันโน ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิความจริงอันประเสริฐคือความดับทุกข์นั้นเรากระทำให้แจ้งแล้วอิทังทุกขนิโรธคัง ปฏิปทาอริยสัจจันติเม อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปา อุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวียน ทิอาโลโกอุทปาทิเพียงสุทั้งหลายจากสู่ญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรม เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้คือ ประเสริฐคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ต่างโคปนิทางทุกขนิโรธคัง ปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเม ปุเพ นาโนสุเตสุธรรม ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวน อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ประเสริฐคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นั้นควรเจริญทางโคปนิทางทุกขนิโรธ ปฏิปทาริยสัจจังภาวิตัน ปุเพอนันโนสุเต จากคงอุทปาทิญาณังอุทปา อุทปาทิเวียชาอุทปา อุทปาทิ ความจริง คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นั้นเราเจริญแล้ว นะนี่หลักการที่จะ จัดการกับความทุกข์ของตัวเองนะทุกข์รู้ ทุกข์มีไว้ให้รู้ต้นเหตุแห่งทุกข์มีไว้ให้ละ นะการดับทุกข์มีไว้กระทำให้แจ้งนะส่วน นะข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ก็คือมรรคมีองค์แปดประการนะหมดเวลา